สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้ไก่พิจารณาสามนจิตติกลับมาพร้อมกับรายการปศุสัตว์พัฒนาค่ะ ทุกวันพุธ 6 นาฬิกาถึง 6 นาฬิกา 25 นาทีค่ะ เราก็จะเจอกันเช่นเคยนะคะ ทางสถานีวิทยุเพื่อการเกษตร AM 1386 ค่ะ แล้วก็ Facebook YouTube ของรายการปศุสัตว์พัฒนาค่ะ เราก็เจอกันเนาะแล้วก็ทาง Facebook ของสถานีวิทยุ AM 1386 ด้วยนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็กลับมาใช้เสาอากาศแล้วก็ออกอากาศทางวิทยุทรานซิสเตอร์ คลื่น AM ได้เช่นเดิมแล้วนะคะ ตอนนี้ช่วงเขาเรียกว่าช่วงทดลองออกอากาศเนาะ จะออกจริงๆเปิดตัวจะเปิดตัว kick off วันที่ 28 ค่ะ มีงานแถลงข่าวที่กระทรวงนะคะ ใครสะดวกก็เข้าไปร่วมชมนิทรรศการได้ค่ะ แต่จะเปิดตัวอย่างเป็นทางการจริงๆ วันที่ 1 เมษายน 2565 นี่แหละค่ะนะเราก็จะยังเจอกันอยู่เรื่อยๆค่ะนะทีนี้วันนี้เราก็จะเริ่มเข้าเรื่องกันเลยวันนี้ค่ะ ช่วงนี้ให้ ตามข่าวของกรมอุตุนิยมวิทยาตามดีๆหน่อยค่ะช่วงนี้ พายุเข้าเรื่อยๆนะถึงแม้มันจะเป็นฤดูร้อนคือเข้าฤดูร้อนอย่างเป็นทางการแล้วก็จริงแต่ค่ะ มีพายุเข้ามา หลายๆลูกหลายๆทางเนาะช่วงสักประมาณปลายสัปดาห์ที่แล้วดูข่าวช่วงเสาร์อาทิตย์อะไรเงี้ยค่ะที่ผ่านมาก็ ดูว่าพายุเข้าทางภาคเหนือเนาะน่าจะเป็นจังหวัดพะเยาหรืออะไรประมาณนี้ก็จะโดนลมแรงนะคะเสียหายเยอะทีเดียวแล้วก็ แต่ น้ำไม่ได้ท่วมขังเนาะมันเป็นพายุ ฝนแล้วก็ลมนะคะอันนี้ เท่าที่ฟังใหม่ก็คือช่วงนี้ช่วงสัปดาห์นี้ค่ะ21 22อะไรนี่แหละ23ไปนะคะมันก็จะ มีพายุเข้ามา น่าจะมีผลกระทบมากๆทางภาคใต้ค่ะเท่าที่อ่านเนาะก็ ตั้งแต่แถว ประจวบอะไรลงไปนี่แหละนะคะก็ หลายจังหวัดที่จะได้รับผลกระทบจากพายุลูกนี้จะมีฝนตกลมแรงนะคะเพราะฉะนั้นก็ให้ระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากแล้วก็ถ้า ออกเรือนะออกเรือในทะเลก็ตามข่าวนิดนึงค่ะว่าช่วงนี้ นะควรออกไม่ควรออกอะไรอย่างนี้นะคะคือข่าวอันเนี้ยมันต้องตามทุกวันทุกวันเพราะว่าบางทีเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเลยบางทีแกมาเตือนตอนนี้ แต่พอพรุ่งนี้ท่านผู้ชมไปดูไม่ใช่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะคืออากาศมันก็เปลี่ยนแปลงเนาะ อยากจะแนะนำให้ตามข่าวของกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะจริงๆ สถานีโทรทัศน์สถานีวิทยุแทบทุกสถานีเนาะเขาก็จะมีข่าวเขาเรียกว่าข่าวพยากรณ์อากาศอันนั้นก็ดีค่ะเราก็ดูได้จะได้เตรียมตัวได้เนาะเหมือนที่แล้วโอ้โหตก ที่บ้านไก่เนี่ยตกหนักมากแล้วมาตกตอนกลางคืนอันนี้ต้องระวังนะคะถ้าฝนตกตอนกลางคืน ถ้าเราไม่เตรียมตัวไว้ก่อนของเสียหายเนี่ยลำบากเลยนะคะแล้วก็ต้องเตรียม อย่างเช่นโรงเรือนนะ ต้องหาที่กันแดดกันฝนกันลมเพราะบางทีถ้าเราหมดอะถ้ามันตกกลางคืนเนี่ยถ้าเรา ไม่ได้เตรียมไว้ก่อนเนี่ยโหเราลุกมาไม่ทันหรืออะไรไม่ทันเนี่ยโหสัตว์เลี้ยงเราได้รับผลกระทบแน่นอนเลยค่ะนะก็หาที่บังแดดบังลมนะคอกก็ต้องมีที่บังแดดบังลมบ้างแล้วก็สมมติว่าถ้าฝนตกก็จะต้องควรมีที่แห้งมี หญ้าปูรองคอกอย่างเงี้ยนะคะเพื่อเขาจะได้อยู่ได้ระหว่างที่มี ภัยอะไรแบบนี้เนาะแต่ส่วนใหญ่ตอนนี้ก็ไม่มีข่าวว่ามีน้ำท่วมขังนะส่วนมากมันก็จะเป็นน้ำป่าไหลหลากอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จะลำบากนิดนึงแต่ว่าก็เตรียมไว้แล้วก็อย่าลืมเตรียมพวกอาหารยานะเวชภัณฑ์ ต่างๆแร่ธาตุนะคะน้ำสะอาด นะก็บางทีเกิดมันมีอะไรมาปุ๊บเรายังมีเตรียมพวกนี้ไว้ใช่ไหมคะเขาก็ไม่อดไม่อยากนะสัตว์เลี้ยงเราก็จะได้สะดวกสบายแล้วก็ฉีดวัคซีนให้เขาด้วยนะคะอย่างที่บอก วัคซีนก็เป็นตัวหนึ่งที่ มันเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันให้สัตว์เลี้ยงของเรานะคะเพราะฉะนั้นเราเลี้ยงอะไรอันนี้เคยบอกก่อนนะคือเคยพูดกว้างๆแต่ก็คือวัคซีนเนี่ยมันก็จะมีแทบทุกสัตว์ไม่ว่าจะเป็นอย่างเช่นวัคซีน lumpy skin อันนี้ที่รู้จักกันช่วงนี้โด่งดังเลยหรือวัคซีนโรคคอบวมนะคะโรค hemorrhagic septicemia นั่นเองใช่ไหมหลายๆคนก็จำได้นะคะแล้วก็ ถ้าสมมติถ้าเป็นสัตว์ปีกนะคะก็จะมีพวก วัคซีนอหิวาไก่อะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ละชนิดสัตว์วัคซีนมันก็จะแตกต่างกันไปเรา เลี้ยงสัตว์ชนิดไหน นะคะแล้วคือสัตว์เนี่ยมันก็มีหลายสายพันธุ์หลายชนิดเนาะ แล้วช่วงอายุอีกนะคะเราก็เลี้ยงหลายๆอายุเนี่ยเราก็จะได้รู้ว่าเราจะต้องทำวัคซีนช่วงไหน ช่วงนี้ทำวัคซีนอะไรอย่างนี้ค่ะถ้า จำไม่ได้ก็จดหรือปรึกษาสัตวแพทย์เลยค่ะปศุสัตว์อำเภอปศุสัตว์จังหวัดหน่วยงานของกรมปศุสัตว์ยินดีนะมีปัญหาอะไรเข้าไปเลยค่ะปรึกษาหารือเขา ทุกจังหวัดจะมีนายสัตวแพทย์มีสัตวบาลเข้าไป อยู่ประจำแต่ละพื้นที่เนาะเราก็เข้าไปปรึกษาเขาว่าในช่วงนี้ควรจะทำอะไรช่วงนี้มีปัญหาอะไรอย่างนี้นะคะเขายินดีเลยทีเดียวค่ะ อย่างช่วงนี้เนาะ ทางกรมปศุสัตว์ก็ หลายจังหวัดเลยปูพรมฉีดวัคซีน โรคคอบวมในกระบือค่ะช่วงนี้เป็นช่วงที่อาจจะเป็นช่วงที่ สัตวแพทย์เขาดูแล้วว่าเป็นช่วงที่อาจจะเกิด โรคนี้ได้ นะเพราะว่ามีฝนบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยนะคือช่วงอากาศมันเปลี่ยนแปลงเขาก็จะดูว่าช่วงนี้มีอะไรช่วงนี้เขาก็พยายามนะคะทาง หน่วยงานของกรมปศุสัตว์ในพื้นที่นะเช่นแต่ละจังหวัดเนี่ยเขาก็จะลงไปปูพรมฉีดวัคซีนให้แล้วก็ปรับปรุงข้อมูล ทะเบียนเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์เราจะได้รู้ว่า ในพื้นที่นะคะแต่เช่นอย่างจังหวัดนี้จะได้รู้ว่าอ้าวจังหวัดเรามีสัตว์เลี้ยงที่ท่านเลี้ยงเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์เนี่ยกี่รายเกษตรกรกี่รายเนาะมีสัตว์กี่ตัวมีอะไรบ้างเพื่อเวลาที่ มีปัญหาหรือ คิดว่าน่าจะออกไปเตือนหรือไปปูพรมอย่างเช่นเรื่องปูพรมฉีดวัคซีนเนี่ยเราจะได้รู้ว่าเราควรจะหา วัคซีนได้เท่าไหร่หรืออะไรยังไงนะเราก็พยายามไปประสานการช่วยเหลือเราก็ต้องมีทะเบียนเกษตรกรเราจะได้เข้าไปช่วยเหลือถูกเพราะฉะนั้นช่วงนี้ หลายจังหวัดนะแทบจะทุกพื้นที่เลยทยอยกันออกช่วงนี้อาจจะคือมันไม่ได้ลงพร้อมกันวันเดียวเนาะคือเป็นช่วงระยะช่วงเดือนนะคะก็จะออกไป ไม่ว่าจะเป็น ไปปูพรมฉีดวัคซีนโรคคอบวมให้กระบือหรือปรับปรุงนี่แหละนะแล้วที่สำคัญการเข้าปฏิบัติงานในพื้นที่ของเจ้าหน้าที่นะ เราคำนึงถึงความปลอดภัยทางชีวภาพเสมอค่ะ มีการจุ่มเท้าในน้ำยาฆ่าเชื้อก่อนเข้าฟาร์มของ เกษตรกรนะคะทุกครั้งนะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เตือนไว้ที่จะเตือนบ่อยๆแต่เจ้าหน้าที่ก็จะไม่ลืมก็ต้องทำกันไปแล้วก็ต้องเปลี่ยนถุงมือก่อนเข้าปฏิบัติงานด้วยอันนี้ถือว่าเป็นการ ป้องกันนะคะการป้องกันจะดีกว่าการรักษาเนาะเพราะบางทีป้องกันเนี่ยมันก็จะไม่เกิดเลยนะคะแต่ถ้ารักษาเนี่ยบางทีกว่าจะรักษาทันแล้วอาจจะ สูญเสียอะไรบางอย่างไปแล้วก็ได้เนาะเพราะฉะนั้นเราช่วยกันป้องกันค่ะจะได้ไม่มีการ สูญเสียเนาะเราจะได้ ช่วยกันร่วมมือกันแล้วก็จริงๆมีอีกหลายอย่างเลยจริงๆแล้วอย่างที่บอกว่าปศุสัตว์เนี่ยพอออกไปปูพรมดูแลโรคระบาดแล้วเนาะก็ยังมีการส่งเสริมด้วยที่เก๋บอกว่ามีทั้งสัตวแพทย์สัตวบาลนะอย่างในพื้นที่ไหนที่มีผลิตภัณฑ์อะไรเด่นๆนะอย่างเช่นยกตัวอย่างเลยติดใจมากเลยที่ปศุสัตว์จังหวัดน่านเนาะที่แล้วนี่นะเขามีของดีงานของดีเมืองน่านนะคะก็จัดงานกันไป ปศุสัตว์จังหวัด ไปแนะนำให้กลุ่มแปลงใหญ่นะ จัดงานนำเอาไปออกบูธด้วยนะมีทั้งไส้อั่วไก่ประดู่หางดำด้วยนะ แล้วก็ไก่ทอดซอสมะแขว่นถ้าใครเคยไปเที่ยวที่น่านนะคะต้องรู้ขึ้นชื่อเลยทีเดียวไก่ทอดมะแขว่นเนี่ยแหละถือว่าเป็นของดีเมืองน่านอันนี้ก็เอามาเล่าให้ฟังว่าจริงๆแล้วอ่ะแต่ละปศุสัตว์จังหวัดอ่ะนอกจากจะเข้าไปดูแลตรงนี้แล้วยังไปส่งเสริมสนับสนุนด้วยเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกว่ามีปัญหาอะไรเข้าไปได้ทุกพื้นที่ทุกจังหวัดเลยนะคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวยังมีข่าวไม่อยากมีเรื่องมาเล่าอะไรเยอะเลยแต่ตอนนี้เราพักกันสักครู่เดี๋ยวเรากลับมาคุยกันต่อสักครู่เดียวค่ะ ค่ะแล้วกลับมาคุยกันต่อเลยนะคะก็เมื่อกี้อย่างที่บอกว่าก็มีเรื่องมา อยากมาคุยมาเล่าให้ฟังว่ากรมมาทำอะไรจริงๆแล้วหลายๆคนบอกว่า ก็อยากรู้เนาะว่ากรมปศุสัตว์ทำอะไรนอกจากเกี่ยวกับโรคระบาดอย่างตอนนี้ที่ว่าโรค lumpy skin เนาะทางกรมก็ออกไปค่ะท่าน รัฐมนตรีช่วยก็ลงไปด้วยเป็นประธานแล้วก็ทางเราอ่ะทางกรมปศุสัตว์นะคะนอกจากบางทีท่านรองอธิบดีสะดวกหรือผอ.กองส่งเสริมนะคะก็แล้วแต่ว่าใครช่วงไหนที่ไม่ติดงานอะไรคือจริงๆอ่ะงานมันก็มีตลอดเนาะก็ผัดกันไปช่วยเหลือดูแลก็ลงพื้นที่ไปกับท่านรัฐมนตรีช่วยนะคะไป เขาเรียกว่ามอบเงินเยียวยานะให้กับเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจาก lumpy skin นะคะอันนี้แกก็เล่าให้ฟังไปตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วเนาะว่านอกจากลงไป lumpy skin แล้วก็ยังมีโครงการสานฝันสร้างอาชีพอะไรอีกเงี้ยนะคะก็ยัง ลงพื้นที่ไปในเรื่องนี้อยู่นะยังไม่ได้หายไปไม่ใช่ว่า พูดแล้วก็จะหายไปเรื่อยๆไม่ได้หายเนาะอันนี้ มีอีกเรื่องนึงที่อยากมาคุยให้ฟังค่ะ เคยนะมีประเทศมาเลเซียหรือหลายๆประเทศที่อาจจะ ไม่ รับ สินค้าจาก ประเทศไทยนะคะเขาเรียกว่า แบน ไม่รับสินค้าเนาะทีนี้มันก็มีผลกับมีเขาเรียกว่ามีผลกระทบกับการส่งออก มันมีเงื่อนไขต่างๆการส่งออกไงเนาะถ้าส่งออกไปต่างประเทศเนี่ยมันมีเงื่อนไขต่างๆเยอะแยะเลยถ้าเรา ผิดพลาดหรือมีอะไรที่มันไม่ตรงเงื่อนไขอ่ะมันก็จะมีปัญหา แล้วเขาอาจจะไม่รับเราที่เขาเรียกว่าเป็นข้อ เงื่อนไข ตามมาตรการต่างๆนะคะทีนี้ถ้าเราส่งออกอยู่แล้วเราถูกแบนไม่รับเนี่ย หลายๆประเทศก็ ถ้าหลายๆประเทศนะเราก็ลำบากแน่เลยเพราะว่าการส่งออกเนี่ยถือเป็น รายได้ที่เข้าประเทศด้วยเพราะฉะนั้นทาง กรมปศุสัตว์นะคะ ถ้ามีปัญหาไม่ว่าจะปัญหาจากการขนส่งจากต้นทางหรือจากตรงไหนก็ตามเราไม่ได้โทษอะไรใครทั้งสิ้นถ้าเกิดอะไรขึ้นกับ เงื่อนไขหรือมาตรการที่มันผิดไปแล้วเขาไม่รับ สินค้าเรานะเป็นข้อต่อรองทางการค้าต่างๆเราก็พยายามที่จะเข้าไปช่วยเหลือแก้ไข โดยกรมปศุสัตว์ก็ ร่วมกันปรึกษาหารือแล้วก็แจ้งเข้าไปพอเรามาดูปรับปรุง ในส่วนของเราแล้วนะคะเช่นไปว่าไปดูผู้ประกอบการไปตรวจสอบอะไรต่างๆแล้วเนี่ย เราก็ติดต่อประสานกับประเทศนั้นๆอย่างเช่นล่าสุดนะคะกรมสัตวแพทย์บริการของประเทศมาเลเซีย นะก็ เขาเรียกว่าแจ้งอย่างเป็นทางการยกเลิกการ แบนการนำเข้าเลยนะเพราะฉะนั้นก็ เราส่งออกได้แล้วแล้วก็มีผลตั้งแต่ 15 มีนาคมที่ผ่านมานะคะเพราะฉะนั้นก็ ประเทศไทยก็สามารถส่งออกโคกระบือทั้งโคกระบือขุนและก็พ่อแม่พันธุ์ได้แล้วนะคะตอนนี้นะก็ถือว่าเป็นข่าวดีด้านปศุสัตว์และอุตสาหกรรมของผู้เลี้ยงโคกระบือนะเราก็ไปเพราะบางประเทศเนี่ยบางทีเขาก็รับไม่รับอะไรเงี้ยบางทีเราผิดมาตรการหรือบางทีนะ เราไม่ได้ทำอะไรผิด หลักเกณฑ์แต่บางทีช่วงที่แล้วโควิดเขาไม่มั่นใจเขาไม่ให้ข้ามไปไม่ให้ข้ามมาเราก็ต้องหยุด กับการส่งออกใช่ไหมคะเขาไม่นำเข้าเราก็ส่งออกไม่ได้นั่นเองนั่นแหละ นะมันเป็นผลต่อเนื่องกันมาจากหลายหลายเรื่องเลยทีเดียวนะคะทีนี้ ที่แล้วอ่ะ ที่เขาไม่รับเราอ่ะเพราะว่ามันมี lumpy skin เข้ามาแต่ตอนนี้เราควบคุมได้แล้ว นะ เขาก็เลยถือว่าไม่เขาเรียกอะไรนะลดมันเป็นการลดความเสี่ยงเพราะฉะนั้นเขาก็ประกาศอย่างเป็นทางการว่ายกเลิกการแบนเพราะฉะนั้นเราก็จะนำส่งออกได้เขาก็จะรับเข้าซื้อเหมือนเดิมนะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะดีขึ้นนะเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกว่าเราก็ดำเนินการทางกรมก็ดำเนินการ ควบคุม lumpy skin ให้อยู่ ได้ชะงัดเลยนะคะเพราะฉะนั้น ถึงแม้ชาติช่วงนี้นะเราก็ต้องฉีดวัคซีน แล้วก็รักษาโรคตามอาการไปเรื่อยๆค่ะแต่เขาเข้ามาดูเราแล้วนะทางเขาเรียกว่ากรมสัตวแพทย์บริการของประเทศมาเลเซียเขาดูแล้วเขาก็โอเคกับการ ควบคุมของเรานะการดำเนินการของเราของประเทศเรานี่แหละก็ถือว่านับเป็นข่าวดีของ อุตสาหกรรมผู้เลี้ยงโคกระบือของประเทศไทยนะคะแต่ทีนี้ ช่วงนี้การเขาเรียกว่าการควบคุมป้องกันและบำบัดนะเรายังต้องดูแลทุกโรคที่ถือว่าเป็นโรคระบาดสัตว์นะคะ เราก็เข้าไปดูแลทีนี้ถ้าเกิดสมมุติว่า ท่านผู้ชม เห็นพบเห็น ทราบข่าวมา หรืออะไรเงี้ยแจ้งเบาะแสให้เราได้นะคะแจ้งเลยว่าเนี่ยเห็นตรงนี้มีสัตว์ผิดปกติอาจจะเป็นโรคนี้หรือเปล่าตรงนี้มีสัตว์ตายผิดปกติเป็นโรคอะไรหรือเปล่า หรือแม้แต่การใช้ สารเคมีใช้ วัตถุอันตรายต่างๆที่เราห้ามกับสัตว์เลี้ยงอย่างเช่น เลี้ยงหมูใช้สารเลี้ยงเนื้อแดงอย่างเงี้ยเบต้าอะโกนิสอะไรที่เราเคย คือเราก็ยังห้ามอยู่นะ แล้วเราก็ยังออกตรวจจับอยู่ค่ะแต่ที่ไม่ได้มาเล่ามาอะไรเพราะว่าบางทีมันมีเรื่องอื่นที่มัน โด่งดังเรื่องที่มันฮอตมากกว่าเอามาคุยกันน่ะนะคะเรื่องนั้นมันก็จะเงียบไปแต่จริงๆเราก็ยังจับอยู่ห้ามอยู่นะเพราะฉะนั้นถ้าท่านผู้ชมพบเห็นว่าบางที่ที่มันผิดปกติหรืออะไรต่างๆรบกวนค่ะช่วยกันก็ได้แจ้งมาที่กรมปศุสัตว์นะคะ ถ้าใครสะดวกที่จะเล่นแอปพลิเคชันก็ส่งมาที่แอปพลิเคชัน DLD 4.0 ค่ะก็เข้ามาตรงนั้นมันก็จะมีทั้งเรื่องร้องเรียนเรื่อง แจ้งเบาะแสอะไรต่างๆท่านก็เข้ามาแล้วเราก็จะได้ ช่วยกันท่านก็มีส่วนร่วมนะคะเราก็ขอบพระคุณนะมันก็จะได้ ช่วยกันเป็นหูเป็นตาแต่ถ้าท่านใดที่ไม่สะดวกที่จะใช้แอปพลิเคชันก็มีเบอร์ของกรมปศุสัตว์ที่จะรับเรื่องพวกนี้นะคะพวกเกี่ยวกับว่า โรคระบาดต่างๆอะไรที่มันผิดปกติสัตว์ตายเอ๊ะทำไมมันดูแปลกจังมัน โรคนี้ไม่เคยเห็นมันเป็นอะไรเหรออะไรอย่างนี้นะคะก็063 225 6888นะคะอันนี้เป็นเบอร์โทรศัพท์ของกรมปศุสัตว์เขาเรียกว่าสายด่วนที่รับเรื่องอะไรพวกนี้นะก็โทรมาได้แจ้งมาได้ค่ะบางทีถ้าเราช่วยเป็นหูเป็นตาเรื่องบางเรื่องอ่ะเนาะมันก็จะ เบาลงหรือแม้แต่เห็นการลักลอบนำสัตว์เข้ามาคือนำเข้าไม่ว่าจะเป็นสัตว์มีชีวิตหรือพวกเนื้อพวกหนังอะไรต่างๆที่มันลักลอบนำเข้าอ่ะถือว่าเราไม่รู้หรอกว่าไอ้เนื้อที่เอาเข้ามาน่ะ มัน ดีหรือเปล่าบางทีมันอาจจะดูว่ามันเป็นเนื้อดีแต่เราไม่รู้หรอกข้างในมันปนเปื้อนอะไรหรือเปล่ามันเป็นเนื้อที่เขาชำแหละมาจากสัตว์ชนิดไหนอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราก็ช่วยกันนะร่วมมือกันช่วยกันอะไรอะไรมันก็จะได้ผ่านไปด้วยดีการร่วมมือกันเนี่ยมันดีเสมอเลยสำหรับการทำงานทุกๆเรื่องนะคะทีนี้อย่างที่เคยบอกไว้ว่าทางกรมอ่ะก็ยินดีรับเรื่องทุกเรื่องเนาะรับฟัง และก็ยินดีช่วยเหลือ มีเกษตรกรเข้ามาเรื่องเกี่ยวกับมาถามเกี่ยวกับเรื่องสูตรอาหาร ไก่ก็แนะนำว่าสูตรที่แต่ละพื้นที่ก็จะใช้สูตรอาหารไม่เหมือนกันนะคะ อย่างเช่นบางที่เนี่ยอย่างไก่เคยไปเพชรบูรณ์เนาะ โอ้โหเขาใช้ใบมะขามมาหมัก โคกระบือก็ชอบกินนะมันก็ได้ผลประโยชน์แต่มันก็ได้มีประโยชน์ให้กับสัตว์เลี้ยงของท่านด้วยเพราะฉะนั้นไก่แนะนำว่าท่านอยู่พื้นที่ใด ปรึกษาหน่วยงานปศุสัตว์ในพื้นที่ใกล้ๆท่านเลยค่ะ นะอย่างศูนย์อาหารน่ะเขาเรียกสำนักพัฒนาอาหารสัตว์อ่ะ แต่ทางแต่ละภาคอ่ะแต่ละเขตก็จะมีศูนย์วิจัยและพัฒนาอาหารสัตว์ไปตั้งอยู่มี30กว่าแห่งทั่วประเทศเพราะฉะนั้นเข้าไปปรึกษาได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะอ่ะโหคุยมาหลายเรื่องเวลาก็ใกล้จะหมดแล้วเอาเป็นว่าสัปดาห์หน้าวันเวลาสถานีเดียวกันนี้เราก็จะเจอกันใหม่นะคะแล้วก็อย่าลืมเข้าไปปรึกษาแต่ละพื้นที่แต่ละจังหวัดปศุสัตว์อำเภอปศุสัตว์จังหวัดปศุสัตว์เขตยินดีเข้าไปเลยนะคะหรือ จะติดต่อกับกลุ่มเผยแพร่ประชาสัมพันธ์นะคะก็จากนั้นซองมาถึงไก่ก็ได้ค่ะพิจารณาสามนจิตติกลุ่มเผยแพร่และประชาสัมพันธ์กรมปศุสัตว์ถนนพญาไทกรุงเทพ10400ค่ะ เบอร์โทรศัพท์ค่ะ026534494นะคะ Facebook YouTube ของรายการปศุสัตว์พัฒนานะเราดูแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามแสดงความคิดเห็นเข้ามาอยากรู้เรื่องอะไรแจ้งเข้ามาค่ะแล้วเดี๋ยวไก่หาให้นะแล้วก็รบกวนว่า แจ้งเป็นที่เป็นทางการเนาะเราจะได้คุยกันดีๆนะคะเอาเป็นว่ารักษาสุขภาพให้ดีสัปดาห์หน้าเจอกันใหม่วันนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ